สวัสดีครับพี่น้องผองเพื่อนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับซีรีส์ประจำวันพุธนะครับ ก็คือ Mobile Promote โหลดเกมมือถือนะ ในครั้งนี้ก็นำเอาเกมใน QOO App มาทำการ เล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกมนี้ก็คือ Rogue Master นะ น่าจะเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับ พี่ชายเนี่ยเป็นคนแนะนำมานะ เป็นของทีมงานผู้พัฒนา TRUESOFT นะครับ หรือว่า TRSoft นั่นเอง ภาพเนี่ยก็ตัวก็หน้าตาน่ารักบ้องแบวนะฮะ แต่ว่า ภายในเกมเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเกมแบบอะไรยังไงแนวไหนนะฮะ ก็คือเพิ่งโหลดมาทันทีเลย เนื่องจากเป็นการโปรโมทเท่านั้นเนี่ยผมจะเล่นในฐานะของ Guest นะ ตัวนี้เนี่ยผมเล่นผ่าน PC LD Player นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็จะเห็นเมาส์มาแสดงโชว์แล้วภาษาเป็นภาษาอะไรมาเนี่ย เกาหลีหรือยังไงก็ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นการใส่ชื่อแน่นอนนะชื่อยาวเกินไปใส่ไม่ได้นะ น่าจะ 2-7 ตัว ห้ามมีดอทอีกแล้ว ถ้างั้นก็เป็น นี่เลยผมใช้วิธีนี้ ARMdotexe ในเวอร์ชั่นที่ถ้าใส่ตัวอักษรได้ไม่ถึง 7 ตัวนะฮะ เอาล่ะ เป็นกดตรงนี้ภาพน่ารักจังเลย โอ้โห มาแบบว่าเปลี่ยนภาษาได้ไหมครับ อันนี้คือ ไม่มีนะ อ๋อ ภาษามันเป็นภาษาแบบเกาหลีเลยนะฮะ ใครที่อยากเล่นเนี่ยก็ต้อง อดรนทนหน่อยนะ อันนี้คืออะไรบ้างก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมก็จะ เนียนๆมั่วๆไปเลยนะ อัพเลือด มันมีเป็นสัญลักษณ์อ่ะ ก็น่าจะเป็นโจมตีเลือด กับเงินที่ได้เหรอ ได้เพชร 50 เม็ด เรา กด AD ดูได้ ปั๊ม เอ๊ะ ทำไมมีน้องด้วย โอ้โห มีน้องกระต่าย อุ๊ย ภาพมุ้งมิ้งมากเลยนะ ไม่ คือ สาเหตุที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่ามันเป็นภาษาเกาหลีนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ นี่เลย โอ้โห ตัวละครอะไรก็ท่าทางน่าสนใจนะ แต่ว่าพอเป็นภาษาที่เราไม่คุ้นเนี่ย ไอ้ยะ อะไรเนี่ย มี ของ3อย่างหรือเปล่าหรืออะไร เราเอา มันมีสีทองสีม่วง เราเอาสีทองก็แล้วกัน โอ้โห คือเราต้องเล่นนะฮะ แล้วก็โจมตี โอ้ มี skill ให้ใช้ปาด โอ้โห อย่างเท่นะ บอกเลย อ๋อ Loot Light ก็คือแบบว่าเป็นเกมแนวเก็บเลเวลเรื่อยๆนะ คือเหมือนกับแบบว่า โอ้โห แล้วผมต้องใช้มือเดียวในการเล่นน่ะ แต่ เอ้ยเรา อ้าวมันพอ โอ้ เขามีสงสัย QOO App เขาจะทำปุ่มไว้ให้ในกรณีที่แบบมีไอ้ลูกเลื่อนพวกนี้นะ ก็คือให้เราเนี่ยมาวิ่งเก็บเลเวลเรื่อยๆ อารมณ์คล้ายๆกับพวกแบบเกม Vampire Survivor อะไรพวกนี้ละมั้ง มันผมแล้วล่ะสำหรับคนที่ชอบเกมสำหรับแนวนี้นะ แต่ว่าภาพน่ารักน่ารักนะก็ มาลองจัดกันได้เลยตัวเกมเนี่ยน่าจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากเลยนะ เพราะฉะนั้น ความบันเทิงก็ขึ้นอยู่ที่เราล้วนๆเลยนะครับ ไอ้อ้าวตีได้ด้วยเหรอเนี่ยพวกนี้ เป็นด่านไปนะ skill แบบอย่างคลั่ง แต่ตัวละครเขาน่ารักดีนะ ความโดดเด่นของเกมนี้ก็คือไม่มีอะไรมากนะครับ มา ตีไปเรื่อยๆ ในแต่ละด่านแล้วก็เก็บเวล เก็บเงิน เก็บของไปอัปเกรดตัวละครตัวเอง ถ้าในอนาคตเขาเปลี่ยนเป็นภาษา อังกฤษได้เนี่ยก็น่าจะ work มากเลยนะ เพราะว่าเกมแนวนี้เนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาสากลเนี่ยคนจะเข้าถึงได้มากกว่านะครับ พอเป็นภาษาเฉพาะอย่างแบบญี่ปุ่นเกาหลีหรืออะไรพวกนี้มันจะเข้ากันไม่ถึงนะ เราเอาดาบอย่างเดียวเลย อัพได้เรื่อยๆเลยโอ้โหเกมง่ายเวอร์นะ รอบนี้โปรโมทสบายผมละงานนี้ เลยดีกว่า จะ20 30ก็มากลัวที่ไหน เบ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 ให้มันรู้ซะบ้าง อุ๊ย โอ้โห มีลูกพลัง ห้ามโดน เก็บอะไรได้ก็ไม่รู้เนี่ย มันทำอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ เราเอาตามรูปนะ ผมชอบรูปไหน ผมก็จะเอารูปนั้นเลยครับ อันนี้เหมือนเจอบอสอ่ะ แล้วหยุดไม่ได้เลย โอ้ เป็นแนวปราบปีศาจนะเนี่ย แน่นอนเลย หน้าตามาอย่างนี้ ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม ไม่ไหวก็อย่าฝืน ไม่ไหวก็อย่าฝืน มันไม่ได้หรอกนาย เราจะไปยอมโดนง่ายๆได้ไง โอ้โห มาแบบทั่วพื้นที่ โอ้โห ไม่มีโดนนะผมบอกเลย สไตล์เรานี่ อย่ามาดูถูกกันดีกว่า เรานี่พระเอกเกมสายแนว โอ๊ย โอ๊ย เอ้ย เกมแนวบู๊ขนาดนี้ พระเอกเกมบู๊ขนาดนี้ มีอะไรต้องกลัว นี่ปาดมหาการ <laughs> ได้อะไรเต็มเลยก็ไม่รู้ครับ อันนี้เป็นบัฟ มีรูปเท้ารูปดาบกับรูปหมาป่า เราเอารูปหมาป่านะ เข้าใจง่ายนะ เข้าใจง่าย แต่ต้องทำเป็น world global ครับ จริงๆ เกมแนวนี้ ไม่งั้นคนส่วนมากจะทำอ๋อ ได้ skill เหรอเนี่ย คืออัพเอา skill มา โอ้โห กระโดดแล้ว Magnum Break แน่นอนเลย Ragnarok นี่ไง นี่ไง อันนี้มันอะไรเนี่ย บอสเหรอ แตกไปแล้ว มีรูปลูกแก้ว หอก แล้วก็สมุดเราเอาหอกนะ คือแบบว่าไม่กะให้พักผ่อนกันเลย อ๋อ นี่ไงเข้าเมืองแล้ว เนี่ยซื้อได้ด้วย เราสามารถซื้อของมาติดได้นะ แต่ว่า อ๋อ สงสัยเราต้องไปเก็บวัสดุอุปกรณ์เนี่ย พวกเนี้ย คือแบบถ้าเรามีเราจะสร้างของได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นร้านค้าแน่นอน เข้ามา นี่มีใช้เงินนะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 2,670 เราสามารถที่จะมาซื้ออุปกรณ์ได้ เพราะฉะนั้นเราซื้อดาบเลย ไม่คิดจะซื้อ ไม่คิดจะใช้งานอย่างอื่นเลยหรือไง แล้ว 1 2 นี่คืออะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ Roulette Hospital รักษา Potion เราไล่ไปทีละอย่างเลยนะ ผมจะได้ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยดูด้วยว่าแต่ละจุดเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เริ่มเลย starting อ้าว เก็บเงิน อ๋อ มาเล่นรูเล็ตฟรี แต่ละวันหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ผมรู้ละ คือแบบว่าเขาให้เราเข้าได้แค่2ครั้งนะ คือจะ activate อะไรก็ได้ในช่วงเวลานี้อ่ะ แต่ว่าเข้าได้แค่2ครั้งเท่านั้นเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ต้องไปลุยในด่านต่อ อูบาสมเป็นสไตล์ roguelite เดี๋ยวเราต้องจัด Magnum Break สวยๆ สักช็อตก่อน มีหน้าที่เก็บเงินใน map นะครับ แล้วก็เอาเงินที่ได้เนี่ยไปงอกเงยออกมาเป็นวัตถุดิบต่างๆ แต่ว่าถ้าเราเสียเลือดเยอะเกินไปเนี่ย เราก็จะต้องเข้า hospital เพื่อรักษาใช่ไหมบทจะจบก็จบเร็วจัง เน้นสาย Attack นะผมเน้นสาย Damage อย่างเดียวเลยนะ เกมเล่นง่ายแล้วก็ไม่น่าจะกินกราฟิกเยอะนะครับสำหรับคนที่อยากลองก็ลองได้เลยนะ Rogue Master นะ แนวเกมไม่ซับซ้อนด้วยเข้าใจง่ายๆเลย เกมพวก roguelite เนี่ย ส่วนมากก็จะเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเน้นการสู้เรื่อยๆ เก็บเลเวล เน้นการฟาร์มเป็นหลัก อารมณ์ก็จะคล้ายๆ RPG แหละ แต่ว่ามันเป็น RPG ที่เราต้อง action เองนะ Magnum Break เปรี้ยง แต่ชื่อท่าเขาคืออะไรไม่รู้ อ้าว มีรูปดาบ เราเอะอะอะไรเราเอารูปดาบก่อนเลย ผมเนี่ยได้ไปลองเล่น Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 มาแล้วนะครับ อย่างที่ได้ลงโพสต์ไว้ในช่องนะ และผลเนี่ยก็คือมันเป็นอะไรที่ไม่สามารถจะ enjoy กับมันได้จริงๆนะ เพราะว่า Frame rate เนี่ยคือ ร่วงยิ่งกว่าร่วง คือผมไม่รู้จะใช้คำพูดไหนอ่ะ มันเป็น ความผิดพลาดที่การ optimize ที่ยังไม่สมบูรณ์นะของการ เอาเกมในคอนโซลเนี่ยมาลงที่ โอ้โห แล้วรอบนี้จะเลือกอะไรดีเนี่ย เอาที่มันดูเหมือนโจมตีแล้วกัน เป็นการโยกเกมในคอนโซลเนี่ยมาลงใน PC นะครับ ส่วนมากเนี่ย เรื่องระบบ frame rate หรือว่าเรื่องมุมกล้องการล็อกเป้าอะไรพวกนี้มันจะมึนไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำได้แค่ คือต้องรอเลยนะ รอว่าเขาเนี่ยจะสามารถปรับปรุงได้เมื่อไหร่ คือเครื่องผมเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ว่าเครื่องผมเนี่ยคือ การ์ดจอเนี่ย RTX 3050 นะ ส่วนเมนบอร์ดเนี่ยคือ i5 Gen 11 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าแรงแล้วนะ คือแบบว่าเล่นเกมแรงๆ หลายๆเกมเนี่ยคือก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง frame rate ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าพอมาเล่นไอ้เจ้าเกมมหากาฬ Mobile Gundam เนี่ย คือเจอปัญหาหนักมากเลย frame rate นี่คือยับเยินเละเทะไม่เหลือซากเลยนะ ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยเลือกที่จะยังไม่เล่นนะ ผมขอเอาไว้ก่อนนะครับ มันไม่สามารถ enjoy ได้จริงๆ เพราะว่า frame rate เนี่ยคือน่าจะประมาณอยู่ประมาณอาจจะไม่ถึง 10 ด้วยซ้ำนะ เล่นซะอย่างกับผมนี่เป็นเครื่องที่แบบว่าอยู่มาประมาณ 10-20 ปีที่แล้วเลยนะ เอาซะไม่รู้จะไปยังไงต่อเลย แต่ก็ได้แวบไปเปิด กล่องเปิดกาชาในเกมบ้างแล้ว ซึ่งผลก็คือได้หุ่น3ดาวมาก็ ประมาณ 2-3 ตัวนะ ไม่เยอะแต่ว่า ช่วงที่เป็น Network Test เนี่ยเขาจะมี หุ่นเนี่ยให้เราทดลองใช้ได้อยู่แล้วนะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ ไปใช้เงินซื้อหุ่นเฉยเลย พอซื้อมาเสร็จปุ๊บ อ้าว มาดู อ้าว มีให้อยู่แล้วนี่ หุ่นตั้งหลายตัวนะเลย รู้สึกพลาดมาก เกมเล่นง่ายมากเลยอ่ะ โอ้โห มีตะปู ตะปูมีเลย เอาตะปู <laughs> อะไรไม่รู้นะ คือ ไม่ต้องคาดหวังว่าจะเข้าใจนะ ภาษาแค่ธรรมดาอังกฤษก็ไม่ 100% อยู่แล้ว อันนี้มาแบบเกาหลีเลยอ่ะ เกาหลีแท้ๆเลย แต๊ๆเลยนะ เราก็ทำได้แค่สู้ให้สุดความสามารถเท่าที่เราจะทำได้ หลบหลีกให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อ๋อฮะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหแข็งเป๊ก โอ้กัสโอ้โชโอ้ไม่โอ้ no โอ้ เจ็บปวดเจ็บปวด ปัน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 นี่ basic attack คือ Magnum Crisis โอ้โห พวกนี้โดนไม่ได้เลยนะ โดนปุ๊บติดนะฮะ ติด อ๋อฮะ โอ้โห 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 นี่มันอะไรกันเนี่ย อยู่ดีๆก็ ยากซะ สงสัยเราต้องสู้อย่างระมัดระวังมากขึ้น นี่ยังรอด ยังอุตส่าห์รอดอีก อันนี้ได้ skill โล่ป้องกัน หมาป่าคำรน กับรูปอะไรเนี่ย ปีศาจอะไรอ่ะ เราไหนๆเรามาสายหมาป่าแล้วเนาะ เราก็เป็นหมาป่าต่อไป เข้าเมืองแล้ว โอ้โห ชีวิต หน้ามืดมาเลย เนี่ยผมว่าเราต้องไปเข้า hospital นะ รักษา 50% จากเลือดที่เสียไป แล้วคราวนี้ก็เป็นร้าน potion น่าจะสามารถซื้อ potion ไปใช้ได้ รักษาเลือด 25% กับอันนี้ใช้ของเพื่อสร้างนะครับ เนี่ย เราต้องไปเก็บของจากใน map เวลาเล่นมานะ ผมสร้างได้1อัน โอเค โอ้โห แล้วได้แค่นี้นะ ได้ potion ขวดเดียว หมดแล้วด้วย ดูดไลท์จริงจังมาก เล่นยากแน่นอนนะฮะ น้ำตาแทบไหล แล้วก็ต้องไปลุยต่อแล้วเนี่ยนะ อุ๊ย มีบ้านอยู่ข้างหน้าอีกนิดนึง ต้องอดทนรอกันนิดนึงนะ ปั่นไปเลย Spinning Looney นี่ Spinning Crash มาถือดาบสู้กับเราเหรอ Magnum Break นี่ Magnum Break แล้วดูดเข้ามาฟาดด้วย เราเป็นสาย อ๋อ นี่เพิ่ม buff เพิ่ม buff เราเป็นนักรบหมาป่า กันโม อะไร Dash Attack คือ ปั่นปั่น โอ้โห ผมชอบท่าปั่นนี้จังเลย มัน เดี๋ยว มันชักจะเยอะนะ ท่ากระโดดเราใช้หลบหลีกการโจมตีได้ด้วย เทปโรด อย่าเพิ่งรีบ มีสกอร์ ลูกแก้วบอลกลมๆ กับ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย สามเหลี่ยมพีระมิด เราเอาสกอร์ไปก่อนแล้วกัน ผมว่าสาเหตุที่พี่ชายแนะนำเกมนี้มาเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่า เขาบอกว่า language support เนี่ย มันเป็น English นะครับ แต่ว่า English นี่คือ แค่ support ตรงหน้าโหลดตรงนู้น ตรงหน้าโหลดเกมเท่านั้นเลยนะ หลังจากนั้นอย่างจะเข้ามาเล่นเกมเนี่ย ไม่มี English ใดๆเลยนะครับ เป็นภาษาเกาหลีล้วนๆ งมโข่งกันไปตามระเบียบนะ แต่เมื่อมาแล้วเราจะ มันก็โหดจังเลยอ่ะมันก็โหดจังเลยอ่ะ ไอ้พวกนี้ก็คือจังเลยนี่คือจังเลยนี่ เดี๋ยวนี่ ดูดแล้วเอามาปั่นร่วมกันเป็นคอมโบ โอ้โห ใจเย็นครับพี่ พี่ก็โหดจังนี่ นี่เนี่ย อะไรอะไรอะไร นี่เราเอาอะไรก็ตามที่ดูน่าจะเป็นของใช้สำหรับโจมตี โจมตีล้วนๆ บอกเลยว่า ผมเป็นคนชอบความดุดัน โอ้ด่านพวกนี้มีไว้ฟาร์มทรัพยากรนี่เอง รู้แล้วรู้แล้ว เราต้องพยายามโอ้ยใจเย็นครับ โอ้ my god เดี๋ยวกัน ขอฟาร์มทรัพยากรก่อน โอ้ย โอ้แย่แล้วอื้อเหือแหละ defeat ครับ ได้ถ้วย1ดาวมาทำไมก็ไม่รู้ด้วย ได้ achievement อะไรก็ไม่รู้ แล้วอย่าบอกนะว่า ไม่เอานะครับ ได้โปรด please ได้เพชร300เม็ด จากการเล่นได้เพชรอีก300เม็ด แล้วได้อัพอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยพอได้ปุ๊บผมกดก่อนเลยไม่ต้องคิด แล้วน้องคนนี้ทำไมเราถึงเอามาใช้ไม่ได้อ่ะน่าเอามาเล่นจังเลยอ่ะ ได้ปะต้องใช้เพชร 4,000 ใช่ไหม ใช้เพชร 4,000 เลยเหรอ แล้วกว่าจะปลดได้เนี่ยอีกกี่ชาติครับ ขอถามก่อน ได้700เพชรทุกๆวัน เป็นเวลา10วัน อ๋ออันนี้เป็นมันแน่เลย All ad in game can be skipped the game will be unlimited อันนี้เอาไว้ดูข้ามโฆษณาได้เลยแล้วก็เอาเพชรนะ ต้อง 133.63 บาท แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ อารมณ์ประมาณแบบ มันอ่ะ เป็นแบบแพ็กเกจอ่ะ มันแพ็กเกจนะครับ เป็นเดือน ก็คือได้700เพชร700ทุกๆวัน เป็นเวลา10วันก็จะเท่ากับรวมทั้งหมด 7,000 เม็ดนะ ใช้เงินทั้งหมด240 บาทนะสำหรับสายเติมเงินก็สามารถดึงเอาน้องที่ถือคาถาที่น่าจะเป็นนักเวทเล่นง่ายขึ้นนะ มาใช้ได้แน่นอนนะ 1,200 เพชร 80 บาทเอง โอ้ ก็มันก็เหมือนจะไม่แพงเท่าไหร่ ไม่ จะบอกไม่แพงก็ไม่ได้นะ 8,800 เม็ดคือ 534 บาท ยอมจ่าย530ตี 535 บาทนะ จะได้ตัวใหม่1ตัวมาเล่น ซึ่งน่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะ และหลังจากที่เราแพ้ไปแล้วเนี่ยยังไงครับ 9,900 ปรับอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม ได้แค่นี้เลย แล้วยังไงครับ อ๋อ นี่ เนี่ย เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมกดลงมาดู อันข้างบนเนี่ยคือตัวเรา มีท่าอะไรบ้าง มี skill อะไรบ้างนะครับ ที่สามารถใส่ได้ แล้วอันข้างล่างเนี่ยก็คือ skin ของเรา เราสามารถจ่าย skin เพื่อเปลี่ยนได้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเราก็เป็นนักรบหมาป่าพเนจร หมาป่าแบบทั่วไปพื้นฐานนะ พอเป็น skin ที่2เนี่ยเราก็กลายเป็นนักรบหมาป่าที่ดูอยู่ในเมืองมากขึ้นนะ เป็นนักรบหมาป่าผู้ดีมากขึ้น มีการตัดแต่งทรงผม ส่วน skin ที่3เนี่ยกลายเป็นนักรบหมาป่าที่แบบเป็นพวกขุนนางตระกูลชั้นผู้ดีกันไปเลย แล้วเล่นได้2ครั้งอย่าบอกนะว่าวันหนึ่งคือเล่นได้แค่2ครั้งถ้าเราล้มอะ <laughs> ต้องกลับมาวิ่งใหม่เลย โอ้โห สมเป็น roguelite ชีวิต รอบนี้เรา รอบเมื่อกี้เราเสื้อไปแล้ว รอบนี้เราเอาเป็น คือถ้าตายเมื่อไหร่ อารมณ์ประมาณแบบว่ากลับจุด save ล่าสุดเลยนะ ชีวิตเนี่ยมีแค่ชีวิตเดียวเท่านั้น สมแล้วที่เป็น roguelite master นะ ตอน1ช็อตเนี่ย1ชีวิตก็มีชีวิตเดียวจริงๆ เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ที่เราตายในการต่อสู้ เมื่อนั้นก็คือการเริ่มต้นเก็บใหม่ ฟาร์มใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เจ็บปวด เป็น roguelite ที่โหดร้าย อ้าว นึกว่าพวกเดียวกัน ตีเร็วขึ้นกับเลือดมากขึ้น ถ้างั้นเนี่ย ชีวิตผมจะต้องเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ถ้าเล่นเกมแนวนี้เนี่ย เราก็จะเน้นการ เพิ่มเลือดกับ การ defense มากกว่าการที่เราเนี่ยจะไปเน้น damage ฆ่าศัตรูให้เร็ว หรือไม่ก็อาจจะต้องทำให้มันแบบว่า ดู เรียกว่า balance ไปด้วยกันได้ทั้งหมด ศัตรูน่าจะซ้ำเดิมตลอดนะ มีขนนก ลายแทงอะไรไม่รู้ เอาลายแทงสมบัติ เราต้องเก็บรวบรวมอ่ะ เนี่ย มันต้องเก็บรวบรวมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาสู้กับบอส นักเวทมหาการ มากลัวที่ไหน รอบนี้ผมจะเล่นอย่างระมัดระวังนะ ไม่พลาดท่าให้โดนเล่นงานง่ายๆ อ๋อ โอ้ยโอ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย เอ้า บ้าแล้วท่าขนาดนั้น เอ้า นี่มันท่าจงใจทำให้เสียเลือดชัดๆเลย ท่าจงใจทำให้เสียเลือด ได้ skill อะไรมาไม่รู้คราวนี้รอบที่แล้วเนี่ยเราเป็นวิชาหมาเคล็ดลับหมาป่าคำรนรอบนี้เนี่ยเราก็จะเป็นวิชาอะไรก็ไม่รู้นะ ที่เป็นเหมือนแสงสว่าง อ่านไม่ออกปุ๊บนี่มึนไปหมดเลยงมโคงอย่างเดียว อย่าลืมเก็บวัตถุดิบทรัพยากรด้วยนะไม่งั้นเนี่ยเราจะอดสร้าง potion นะถ้าเราไม่มีวัสดุอุปกรณ์ อ๋อ ลองใช้ skill หน่อยโอ้โหกระโดดฟันรอบตัวนี่เอง เท่ไปอีกแบบ สำหรับคนที่จะมาเล่นเนี่ยก็น่าจะรู้ ทักษะวิธีการเล่นพื้นฐานแล้วนะครับสามารถ นำไปใช้เล่นได้เลยแน่นอนปาดรอบตัวสักที ไอ้หมัดกับดาบนี่คืออะไรไม่รู้ ผมลองหมัดบ้างแล้วกันรอบแรกดาบไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเนี่ย จริงด้วยเราต้องเก็บของมาสร้างให้ครบ แล้วก็เก็บเงิน เอ้ยไม่ใช่
อ๋ออ่า
เก็บเงินมาซื้อของเท่าที่เราจะซื้อได้นะ
ไม่ไลฟ์
ทำโพชั่น อ้าว โหมันเสียฟรีๆเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ไป เพราะว่ามันตรงตรุษจีน
คือ เข้าแล้วเสียฟรีนะ โอ้โหเสียหนึ่งรอบเลยรอบนี้
เขาตรุษจีนก็จะไม่มี
อันนี้คือ โอเคก็มีเวลาประมาณนี้นะครับเนี่ยระบบของเกมมันก็คือประมาณนี้นะให้เราเนี่ยออกไปเก็บเงินเก็บของฟาร์มอะไรมาแล้วก็เข้ามาที่เมืองสามารถ activate อะไรก็ได้นะครับอย่างน้อยเนี่ย2 ครั้งต่อการแวะเข้าในด่านที่มีเมือง1รอบเนาะก็ ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับที่เราจะ จบคลิปของ Mobile Promote ในวันพุธนี้นะก็คือเกม Rogue Master จาก
จริงๆ เป็นสาขา
ทีมงาน TRUESOFT นะสำหรับใครที่อยากหาเกมเล่นฆ่าเวลาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจะสนุกใช้ได้แต่ต้องงมโขงกันนิดนึงใครที่รู้ภาษาเกาหลีเนี่ยก็จะได้เปรียบอย่างมากเลยนะครับดังนั้นคนที่ พอจะแปล skill หรืออะไรอย่างนี้ได้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่อง
คือ เราที่ร้าน
ไว้ที่คลิป ใต้คลิปของช่องเราได้เลยนะครับเผื่อมีเพื่อนๆท่านใดที่เขาสนใจอยากจะมาเล่นเนี่ยเขาจะได้พอจะมีหนทางมีลู่ทางเล่นต่อเนาะส่วนตัวผมก็
ที่โทรศัพท์ ร้าน
มีหน้าที่มาแนะนำเกมนะฮะว่า บนโลกของเราเนี่ยก็ยังมีเกมอีกมากมายเลยนะที่ค่อยๆโผล่ออกมาเรื่อยๆนะค่อยๆสร้างออกมาจากทีมงานต่างๆนะครับ
ใช่
เป็นเกมคุณภาพที่ไม่ได้นับว่าแย่นะครับก็ถือว่าสนุกในรูปแบบของมันนะถึงว่ามันจะยากมันอาจจะยากสำหรับคนที่เล่นแบบไม่เชี่ยวนะแต่ทุกอย่างเนี่ยเราฝึกฝนได้หมดนะ
อ่า
พอเราเล่นสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะเก่งขึ้นนะครับและเมื่อเราเก่งขึ้นเนี่ยเราก็จะเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นนั่นเอง สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะ เพราะว่าคุณเนี่ยได้ช่วยเหลือช่องของเราอย่างเต็มที่แล้วนะ แต่ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องเอาไว้นะครับ จะได้เอาไว้ติดตามดูคลิปเกมที่ทางช่องของเราเนี่ยจะเล่นแล้วก็อัพให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่1 ทุ่มเป็นต้นไป ยกเว้นว่าจะมีธุระสำคัญหรือว่ามีงานด่วนกระทันหันอะไรเข้ามาให้ ไม่สามารถอัพคลิปได้เนี่ย ก็จะมาแจ้งไว้ก่อนตามช่องทางต่างๆ ที่ได้ลงไว้ในช่องเนาะ ใช้ชีวิตแล้วมุ่งได้ตามความฝันให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยนะครับ อย่าลืมทำ Diary Quest ที่รับจากผู้คนรอบตัวให้เสร็จด้วยเนาะ จะได้มีความสุขทั่วๆกัน แล้วไว้มาพบกันใหม่กับ Mobile Promote โหลดเกมมือถือประจำวันพุธในสัปดาห์หน้านะครับ ว่าทางเราเนี่ยจะนำเกมมือถือไหนมาโปรโมทมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ ดูได้เห็นกันอีกนะครับ เผื่อจะเพิ่มเข้าไปใน1 list เกมเล่นของตัวเองได้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับ บ๊ายบาย
มันออกมา